ซินแสถ้าอยากจะเริ่มต้นธุรกิจใหม่ค่ะจะควรจะเริ่มต้นเดือนไหนดีคะ
อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะคะ การที่เราจะรู้ว่าเราจะทำธุรกิจแล้วจะเริ่มต้นเดือนไหนดี เราจะต้องดูก่อนค่ะว่าเดือนไหนเป็นยงเสินของเรานะคะ ยงเสินคือธาตุสำคัญนะคะ และก็เดือนของแต่ละเดือนเนี่ยมันก็เป็นนักกษัตริย์อยู่แล้วเนาะ ก่อนอื่นเลยคุณจะต้องรู้ว่าดวงของคุณเป็นคนธาตุอะไรนะคะ อันที่สองดวงของคุณต้องการธาตุอะไรนะคะ และปีไหนเป็นปีที่ส่งเสริมคุณทั้งในเรื่องของพลังงานของ5ธาตุและในเรื่องของนักกษัตริย์ด้วย ถ้าคุณนะคะอยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจคุณต้องรู้2ปัจจัยนี้ก่อน 1นะคะธาตุใดเป็นธาตุที่ส่งเสริมคุณ อันที่2แล้วคุณเป็นคนธาตุอะไร อย่างเช่นนะคะ ถ้าคุณนะคะเป็นคนธาตุทองนะคะ แต่นักกษัตริย์ที่ส่งเสริมดวงคุณเป็นนักกษัตริย์ธาตุไฟ อย่างเช่นปีมะเสงนะคะหรือปีมะเมียม้านะคะ ก็คือปีซื่อกับปีวูถ้า2เดือนนี้เนี่ยนะคะ ในปีนี้ที่คุณจะต้องทำธุรกิจเนี่ยนะคะ คุณก็ควรที่จะเริ่มต้นในเดือนพฤษภาคมกับมิถุนายนค่ะ ดังนั้นการที่คุณจะเริ่มต้นนะคะทำธุรกิจอะไรคุณต้องดูก่อนว่าอะไรคือยงเซินของคุณ แล้วก็เริ่มในเดือน นักกษัตริย์นั้นๆ และอีกคลิกหนึ่งนะคะ ถ้าคุณรู้ว่าดวงของคุณ ต้องการคลังทรัพย์เป็นเดือนใดก็เริ่มต้นทำธุรกิจในเดือนที่คุณชงหรือเป็นคลังทรัพย์นั้น แต่คุณจะต้องชงรับทรัพย์ไม่ใช่ชงเสียทรัพย์